สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่สองห้าสามค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์นะคะพี่ๆขาเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า หนึ่งชุดนะคะพี่ขา เช้านี้ ยี่สิบเอ็ด รายการ สามร้อย บาททุกองค์ค่ะ สององค์ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โทรทักไลน์ แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆจากกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้านะคะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นค่ะ รายการที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะ วัดพระแท่นค่ะ อุดรธานีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นมือแล้วก็เท้ามีอักขระแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยเจ็ด รายการที่หนึ่งค่ะ สองจะเป็นเหรียญอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สวยๆเลยค่ะ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี พรรษา ห้าสิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ รายการที่สามค่ะ ได้มาหนึ่งองค์จากพี่จ๋าเป็นเจริญสุขหลวงปู่แพ้วปวโรค่ะ ต่อโค้ดนะคะ แล้วก็ ขวามือเลขโค้ดสองห้าสามค่ะ เป็นเนื้อทองฝาบาทจ้ะพี่จ๋า น้องราพีได้มาเพิ่มหนึ่งองค์นะคะ นี่ที่ระลึกสร้างหอระฆังค่ะ รายการที่สี่เป็น พระพุทธชินราชค่ะ เป็นหล่อพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังค่ะมีอกเรานะคะ มีโค้ดปีสองห้า เอาไว้ค่ะ สองสี่แปดห้าค่ะ มีพศด้วยนะคะ พศลึกเลยค่ะพี่ขา รายการที่ห้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมต่อโค้ดเลขสาม แล้วก็โค้ดศาลาเป็นกระไหล่เงินจ้ะ เป็นที่ระลึกการวางศิลาฤกษ์เหรียญขันน้ำมนต์วัดละหันไร่นะคะ มาพร้อมกรอบลงยาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาคู่กับรายการที่หกเป็นพระปิดตาไม้แกะของหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมียันแล้วก็มีเลขโค้ดสามสามเก้า อ่า สามสามสามจ้ะพี่จ๋า นี่ ปิดตาไม้แกะหลวงปู่ทิมนะคะ แล้วก็เจ็ดจะเป็นเหรียญหล่อมังกรคู่ค่ะ ของแปะลงสีนะคะพี่ขา จังหวัดประทุมธานีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มียันมีอักขระ อายุ แปดสิบสาม ปี สองห้าสองสาม นะคะ ปีพศ สวยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะ แต่จะเป็นหลวงพ่อปานค่ะ เนื้อเก่าๆพิมพ์ขี่เม่นนะคะ แล้วก็อุดด้านบนด้วยนะคะ นี่สวยค่ะ รายการที่เก้าค่ะ จะเป็นเต่า เป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ค่ะ วัดไร่แตงทองนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้นะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สิบค่ะ เป็นเหรียญพระพรหมสีหน้า หลวงอาอาจารย์เฮงค่ะพี่ขา มีจาน สวย แล้วห่วงเชื่อมด้วยนะคะ นี่ด้านหลังมีรอยจานเต็มแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก รายการที่สิบเอ็ดค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ ห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนกาญจนบุรีค่ะ รุ่นแรกเลยนะคะ ปีสองสี่หกสามเลยค่ะ สิบสองเป็นเอ่อเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นกะไหล่ทอง มาพร้อมกรอบทองสวยมากจ้ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นศูนย์ห้าแบบนี้นะ นี่สวยเลยค่ะ สิบสามค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนั่งบัวค่ะ ก้นลายเซ็นนะคะ นี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่สิบสี่จะเป็นพระกิ่งปวเรศวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ สมเด็จโตปลุกเสกนะคะพี่พี่ขา ก้นเป็นจปรนะคะ สิบห้าจะเป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ปีหนึ่งสามนะคะ เหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ สิบหกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้านะคะ นี่มีต่อโค้ดหนึ่งห้านะคะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครึ่งซีกจ้าพี่จ๋า หล่อหลวงพ่อเงินครึ่งซีกหลัง สองสี่ ห้าเก้านะคะ พศ สิบเจ็ดค่ะ เป็นฉลุหลวงพ่อฉุย ฉลุหลวงพ่อฉุยสองห้าหกเอ่อสองสี่หกห้านะคะ หลัง สวยค่ะห่วงเชื่อมด้วย แล้วก็สิบเก้าเป็นฉลุหลวงปู่เอี่ยมมังกรคู่วัดหนัง หลังยันค่ะ สวยๆเลย สิบเอ่อยี่สิบค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแฉ่งนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัน วัดบางพังนะคะพี่ขา รุ่นเรียกลาบนะ นี่ หลวงพ่อแฉ่งเก่าๆเลยค่ะ ปีสองสี่แปดห้านะคะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเขี้ยวแกะรูปเสือมีจาน นี่มีจาน เป็นเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะ มีจาน สวยๆเลย หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งนะคะศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ค่ะสำหรับ เช้านี้สวัสดีค่ะ